สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 22 พฤศจิกายน 2564 เวลาใกล้1 ทุ่มครับ วันนี้มีข่าวด่วนมากครับ มาเล่าให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านฟังนะครับที่เพจอนุวัฒน์จัดให้ คุณอนุวัฒน์ได้ทำคลิปขึ้นแล้วก็พูด นะครับแล้วก็เผยแพร่ทางเพจอนุวัฒน์จัดให้ สรุปสั้นๆบอกปีนี้ พี่น้องชาวนาไม่ได้เงินช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20 ไร่ 20,000 บาทนะครับ จะได้เฉพาะประกันรายได้ข้าว อย่างเดียว และ ปีหน้า ไม่แน่ใจว่าโครงการไร่ละพันจะมีหรือไม่นี่ก็คือเนื้อหาโดยสรุปที่ทางเพจอนุวัฒน์จัดให้โดยคุณอนุวัฒน์เป็นคนพูดเองและเผยแพร่ทางเพจเมื่อเวลา 17 นาฬิกาเศษของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาครับเราจะแนบลิงก์ เพจอนุวัฒน์จัดให้ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมได้กดดูและกดฟังเสียงคุณอนุวัฒน์ที่ได้พูดเรื่องนี้ออกมานะครับ ก็คุณอนุวัฒน์ก็คงจะมีข้อมูล มีแหล่งข่าวจากรัฐบาล เขาจึงออกมาพูด แบบนี้นะครับเพราะนั้นก็ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ดูไปฟังไปนะครับพรุ่งนี้ คงจะมีรายละเอียดจากรัฐบาลครับเพราะว่าพรุ่งนี้รัฐบาลจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีรายละเอียดที่ว่าจะไม่ได้ช่วยไร่ละพัน ทำนองนี้รัฐบาลจะว่ายังไงต่อไปรอดูข่าวอีกพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจอนุวัฒน์จัดให้ครับ กดดูที่ลิงก์คอมเมนต์แรกครับสวัสดีครับ